กับป้า
อ้าวลูกแม่กับป้าไม่เห็นกันเดียวกันนั่นแล้ว
ทักทายสบายดี
เออลูกแม่นี่เด้
ทักทายสบายดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน มาซอยมาค้ำมาคูนน้ำล้างป้ามึงดูโพ
ได้ครบแล้ววันนี้นะ
ครบแล้วเอาหาเฮือน
เออครบแล้วครบ
โพน
ตาเล่นจะว่ามันกันพอเลิศ
ขอบคุณขอบใจหลายๆ
หาเฮือนจัดให้เลย
ก็เรียกว่าให้ป้าเบิดนี่
<laughs>
เอาเฮ้ย
คนละทงละทง
เออบ่ทันได้ชู
ค้ำคูณ
เอาเอา
เอามานะแม่สดสด
ค้ำคูณลูกหลาน
นี่เด้
เฮ้ย
ไปนะ
มึงพากันเมื่อได้บ่
นี่นะเดี๋ยวไปยังกระดองกระเดียใช่นี่
เอาโลด
ป้าอึกกระถึกนึกลาม ฮี
พ่ออะไรบอกพ่ออะไรบอก
โพดได้อันนี้ฮะ
คนดังมา
พักนะพ่อบอกคนดังมาพะตาก
โอ้ มึงดูโมเดลจะเอาไปบาทพวกเลือกเอาบักผิดก็มี
อืม อืม
เอาเลยนะ
สบายดีพี่น้องบ่คอยขี้งกปานใดอยากได้ไปหวาน
<laughs>
ไปดิละเฮ้ยน้องเองนี่ไปไปเองไปน้องไป
มาค้ำมาคูณบ่ได้กินห่อห่อเมื่อ
บ่เอาติมาเขือที่ให้กูละยุละยุ
เอาทำแม่ป้า แม่เงิงอยากให้นะเอาทำแม่
เอาเอาบ่ปฏิเสธ
อืม
จักเสียงสิสั่งมาลืมมาลืมเนาะมา
กระจุปวดจุผาแล้ว
ฮะ
เออ
มาหาน้องนะจ๊ะไม่ยัง
หน้าหายละบาดนี่
อีอ้ายนะอันนั้นตากแดดอยู่ในรถนั่น
ตา
จากตากได้กะตากได้ห่มกะมีกะมะยางเขากว่า
บ่อยากมาเฮือนเอื้อน
ไปเมื่อคืนนี่ก็เสียไปสี่พันบาท
<laughs>
น้ำพอใหญ่ซอง
โอ้ย
ไปกูบ่ใส่ให้มึงได้วันมึงคุ้มนะ
นะ
อันแล้วทงมึงบ่ได้บักเกลือไหน
อ้าว เออ
ไปเด้ออยู่ดีมี
มาเอามาเครือเมื่อสูบนั่น
นี่แหละนั่นนะบ่
ป้า มาเครือเมื่อเนียนมาเอาทำแม่ บ่ว่าสัน
ไปเอาไป
ทงให้มันหั่นแหละทงหนึ่งนี่เอา
สิเด้
ผู้นักกะคุ้มคุ้มเนาะ
ป้าป้าแหละ
นะ
นั่งตากแดดอยู่ในโหลดเด้
เพิ่นมาแต่คออันลูกไผ่ค่ะว่าปุ้ยสวดสวด
พักนี่คือบ่เห็นเอาเบิด
แม่แม่
บ่
ขอลูกไผ่ผู้ใด
เท่าแม่นหั่นเด้
บ่เมื่อบาดนี่
เออได้ลูกไผ่ละพื้นบ่เนาะ จนบ่นั่งย่างหวนอยู่
แม่นนะลูกไผ่
กับลูกแม่แม่นั่นแหละเท่าแม่นลูกชายหล่าแล้วดิ
อืม แม่นนั่นแหละอืม
เขาขัวจนเบิด ยายแปรโอ้
บ่เขาขวมันเรืออยู่พอซีมาอะไรถอกมา ว่ามันจะพอ
ใส่ เออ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 
พริกคือกันแล้ว
อืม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 
ก็คือว่ามันสิพอนะต้องบ่ได้ขวอีก
อืม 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 พอดีเบิดกับพอดีกับงานพี่น้องพอดีแล้ว พอดีแล้วเขาขัวกับเบิดเออ ไปไปไป มาและบ่นางงาม
เอาลืมโทรศัพท์
ตะเวนเพนกับโบมา สิกินอยู่ข่าวน่ะ
พระราชาพระราชินี เรียบร้อยลูก
สิกินอยู่ข้าวน่ะซั่วไก่
ยังบ่ชั่วไก่
บ่กินกะแต่งสูตรให้แหละ
มุดขาดเลยไปซอยห่างซอยมีมึง
เออว่าจะต้อง
ล้าง
ไปเนี่ยพิซซ่า
ยังเลย
เอ้ยเอาไปไว้เอ้ยคุณเอาไปไว้สินะ
เจ็ดชิปมันจะอยู่ยังวะ
คิดว่านั่ง
สิเมื่อก่อนเฮากะ
เด้อ นั่ง
เรียบร้อยแล้วเด้อบ้านนี้
เอาว่าจะไปฮอดสิได้ไหน
สิฮอดยังยังเคลียร์อยู่ ความสิเมื่อบัดพี่น้องมาอีก
ยังจะไปนั่นนี่บ่
บดละบัดนี้
มันสิอ้วนไปตัวอีบ่เนาะ
ของกินนะ ของกินนะเอ้ยสิเอาเมื่อเด้อ
แม่เฒ่าสูงแต่เรายังสาว
เบิ่งกู
งานจู
กินมาล้าง ของกินนะเอ้ยสิถือเมื่อเด้อเอ้ยแต่งเอาอะไร
เจ้าก็ไปเลยบ่
บ่เลยนะ
เออ
เจ้าเขากินเมื่อส่งเขาตู้เย็นก่อน ตกก็ไปก่อนเอ้ยสิหลัดถุงไปน้ำหลัง
เออ
บ่กันอย่าขี่พร้อมกันแล้วเจ้าขี่เมื่อเป็นยังไงอะ
บ่บ่พร้อมก็ไปนะสิเอาของกินเมื่อ ผู้บ่อน้ำก็บ่ได้อาบเช้านี่สิเมื่ออาบน้ำนี่ ตื่นสวยสวมสูตรมาเลย บานนี้สิอาบน้ำแล้วสิลัดธง
เฮาราคาไปแท้เฮือนอันนี้บ่ต้องเร็วกับหมูกับหมา
เออยังแต่ขาดแต่ห้องน้ำทั้งเทิงอยู่
ก็ได้ขึ้นมา จำหนึ่งกับแม่เฒ่า
ที่ตาย
แม่เฒ่าสั่งให้เขาเห็นเรียกมาโหลด
<laughs> เพื่อนบักชูมันยังสิขึ้นมาติ
เอาบ่มักหมูมา
อีหยังน่ะจีตับ ตับอันเดียวค่ะ อืม
คันไก่ใหญ่
อันนี้ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ยเป็นพวงเป็นพัน สิแต่งเมื่ออัน ไว้กินบัดหิว
อันนี้จะแซ่อยู่
เอาเมื่อเผื่อเช้าแพงแน่แล้วก็ไม่ใหญ่แน่
มีกินมา
เนี่ยกำ
เอ้ยจะมามาแต่
เอาเมื่ออะไรเด้อ
รถแห่ปฏิทิวเนาะ
เมื่อเลยเด้อเฮ้ย
เออ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อเฮิงๆจังพ่อกันนี่ โดยโดย
ที่มาจัดมาแจงกันได้ชอบใจ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่เย็นเป็นสุขเบิดสุขคน
เออมันง่าย
โอ้ยพักกระตุกนี่เด้อผู้เฮ็ดกินน่ะ พักกระปุกกระปิกเด้
เขาล่าง เมื่อเลยเด้อเฮ้ย
มา
มาแต่เฮือน
เรียบร้อยเลยนะ
เมื่อเลยเด้อ
โชคดี
ฮะ
ดาวมหาลัยเมื่อแล้วนะ สะออนมันอวบ เมื่อโลด <laughs> เมื่อโลด เมื่อโลดว่าซั่น
แต่ว่ามือกันนะว่ามือโลด
แต่มาอยู่ไหน
ฮะไป
นางเอกปักเซ่บ่ได้มา
ยังผัดสีปากสีข้อตัวเองอ่ะนะ
เห็ดมันหรอ
โอ้ยบ่หำ
อายบ่ด้วย
อายเคินบ่เคินผู้สาวบ่ เคินผู้สาวบ่ บ่หำ เคินแม่ใหญ่คุณบ่
สบายดีไปลูก
สำบายดี
บาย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 
หนึ่งสองสาม
เฮ็ดหยังก็อะไรนะบ่
ห้า
ยังจกปากจกโคก
เพื่อน
มันได้ด้อยเลย
โอ้ยเอาหนักสิจ้ะ
เพื่อนตัวสอน
อลังการงานสร้าง
ผู้ใด
เพื่อนเจ็ดห้อง อืม คักอลียังวะ
บ่มีไผนอน เฮ็ดเฮ็ดสองห้องบ่ได้ติดกันเลยบ่เรื่องห้องลวก
หลังจากมาแต่เฮือนแม่เงิงหูลาตาตีมาวัดศรีสว่าง มาทำบุญอีกเนาะ
เออแข่งกันโลดเรื่องคนพอ
มาทำไม
มีแต่อาจารย์อาจารย์หลานหน่อยก็อาจารย์ยังสีสว่างนี่ เออแข่งกันโลดมานี่ <laughs> อ่า สีใหม่ไล่เมื่อบ้านได้สีสีเก่ง <laughs> อาจารย์บ่แพ้สีสว่างนะ
Bluetooth connecting. Please wait. Bluetooth connecting. Please
แม่ขับกันบ้าน นาโมง เออเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่สามสิบพันกีบสามสิบพันกีบ อาผู้เอาข้าวสารเข้ามาแต่ข้างก่อนกาจักซื้อเพิ่นจะได้เนาะเพิ่นตอนเข้ามา
เดี๋ยวหาหมู
เออมีข้าวสารหนึ่งถุง แล้วก็
ลากไปนะนะ
ปัจจัย ผู้ละสิบพันกีบ เอออายุโบราณบ่สวยด้วยเรื่องการอุปโมทนาเฮา ถ้าให้มาตามหลังแล้วก็มา เพาะมาโมก็ได้
คำคนใดไปประจำวัดอยู่
เออมี
มาถวาย
มาซอยกันผู้ละสิบผู้ละเศร้า
ผ้าป่าเนาะ
ถวายของบอก
เพิ่มเติม
เออ
เป็นรายได้สร้างวัดบ้านเฮาเองนี่ล่ะเนาะ
ได้มาถวายใส่บ้านเกิดเด้อบ้านสามเป็นบ้านเกิดของของเราเฮา เพิ่นได้มาสมทบความตีบดา
อ่าของนางสมแพงนี่ก็เศร้าหาพัน สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
พันกีบ และของนางนัดดานี่ก็หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทก็สาธุให้เป็นของกินของท่านกินบ่อยบกจกบ่อยลงมูอะหมูมามูนมา ท่านหน่อยให้ได้หลายๆให้ได้นั่งกินนั่งทาน
จะใช่ไหมคะ
มาคนคนโทรมา
มา
ไป โทรมาเลยได้ว่าให้เราโยนให้เด้อ
สิไปได้ดำลงไป มาเลยเฮ้ย
โยน้องเด็ดก็บอกนี่อันไม่ทำโทรมาว่าให้เจ้าอัน ตอนยอดเปลือกคนเด้อ
กันเฉด
โอ้ทั้ง น้ำมงเฮา เออ สมแพงเขามาบ่
โดย
น้ำเมาหรือมาบ่ ละดา แล้วก็ภายในนั่งหลัง
กระดำแน่
เออ อันพอสีสว่าง ทักท้วงมาเป็นเจ้าภาพจะจะท่านกัน ทั้งบ้านน้ำมงก็ พระเจ้าไปขอ แต่ยังบ่ทันได้